ค่ะ ชื่อบุญสิตาทองกิติกุล ชื่อเล่นชื่อเบลนะคะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่คณะจิตวิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยชั้นปีที่ 2 ค่ะ
ค่ะ ชื่อกวางอรุณีเจมงศิริกุลค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่คณะจิตวิทยาชั้นปีที่ 2 จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ค่ะในคณะเบลนะคะ ก็จะมีหลายวิชาที่ต้องใช้ text ภาษาอังกฤษในการเรียน
ใช่ค่ะ
ก็จะมีคำศัพท์บางคำใน text ที่แบบแปลไม่ออกเนี้ยค่ะ ก็คือจะโหลดแอปพลิเคชัน Thai Dictionary ลงมาไว้ในมือถือนะคะ แล้วก็ค้นหาคำศัพท์เนี่ยจากแอปพลิเคชันนี้เลย ก็คือไม่เสียเวลา เรียนอยู่ก็ค้นหาเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องพกดิกเล่มใหญ่ๆมาด้วยเนาะค่ะ ก็อย่างกวางนะคะ ชอบลืมชีตเรียนไว้ที่บ้านค่ะ
ค่ะ
ก็คือเวลาเรียนอย่างเงี้ยก็ต้องใช้ชีตเบลก็จะถ่ายรูปชีตเบลอะส่งรูปอัปโหลดรูปให้กวางใช่
เข้ามาในมือถือกวางค่ะค่ะ ก็คือพอเวลาเบลถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาให้กวางปุ๊บนะคะกวางก็คือสามารถเรียนในก็คือเปิดดูในมือถือแล้วก็เรียนตามไปได้เลยค่ะ
ค่ะอย่างช่วงเวลาพักเบรกในคาบเรียนนะคะ พวกเราก็ชอบไปดูหนังกันเนอะก็จะเช็ครอบหนังเนี่ยผ่านมือถือเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะก็คือในมือถือก็จะมีโปรแกรมสำหรับดูหนังโดยเฉพาะนะคะ พวกเราเนี่ยก็จะมานั่งดูกันนะคะว่าเนี่ยเวลานี้มีหนังเรื่องไหนที่พวกเราสนใจดูนะคะ ก็จะตกลงกันเสร็จแล้วก็นัดกันไปดูหนังตอนเย็นค่ะ
หรือว่าบางทีนะคะ เราก็จะโหลด MV เพลงมานั่งดูกัน
บางทีเป็น MV พวกแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดินแบบว่าอยากดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่
อัปเดตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ก็คือไม่เสียเวลาก็โหลดแป๊บเดียวก็เข้ามาในมือถือแล้วก็เล่นแบบไม่กระตุกด้วยค่ะ ก็เวลาว่าง relax หลังจากเลิกเรียนนะคะเบลก็ชอบฟังเพลงค่ะ แล้วก็โหลดเพลงเข้ามาในแอปพลิเคชัน True Music อะค่ะ
ซึ่งระบบ TrueMove 3G เนี่ยก็คือรวดเร็วมากนะคะ คือกวางสามารถโหลดเพลงไฟล์ใหญ่ๆเนี่ยมาเก็บไว้ในมือถือได้นะคะ และเวลาโหลดเนี่ยก็ไม่เกิดการสะดุดติดขัดเลยค่ะ คือสามารถโหลดแล้วก็เก็บไว้ในมือถือแล้วก็ฟังได้เลยทันทีค่ะ
ค่ะ แล้วก็บางทีนะคะเบลก็ชอบเล่นเกมด้วยค่ะ ก็จะโหลดเกมเนี่ยเข้ามาไว้ในมือถือนะคะ
ก็คือเวลาพอมีเกมนะคะแล้วก็มาแบ่งแชร์กันนะคะ ว่าเนี่ยใครมีเกมอะไรใหม่ๆ ก็มาแนะนำกัน แล้วก็มาแข่งกันเล่นนะคะ
แล้วก็เล่นด้วยกัน แต่ว่าไม่ได้เล่นในเวลาเรียนนะคะ
เล่นด้วยกัน ค่ะ
ค่ะ อย่างโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ ก็คือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย กลุ่มเราเพิ่งไปที่หัวหินกัน่มา
ใช ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ชอบถ่ายรูปกัน พอถ่ายรูปเสร็จเนี่ย ก็จะรีบอัปโหลดรูปลง Facebook นะคะ ผ่านระบบ 3G ทันทีเลยค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ถ่ายรูปนะคะ
ค่ะ
เรายังแบบชอบถ่ายคลิปวิดีโอ แล้วก็โหลดลง Facebook ด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วตอนที่กวางไปหัวหินนะคะ พี่ชายก็จะเป็นห่วงกวางค่ะ กวางก็เลยใช้ BBM นะคะแชทคุยกับพี่ชายค่ะ ก็คือจะบอกพี่ว่าเนี่ยตอนนี้กวางทำอะไรอยู่ กินข้าวอยู่นะ เล่นน้ำทะเลกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ส่วนเบลนะคะ เวลาคุยกับเพื่อนเนี่ยก็จะคุยผ่าน M อะค่ะ เนี่ยบอกเพื่อนว่าเนี่ยพรุ่งนี้เช้านะมี quiz ตอนเช้า คือเราก็ไม่ต้องโทรหาเพื่อนก็ได้ค่ะ ก็คือคุยกันผ่าน M เลย ค่ะสำหรับเทคโนโลยี 3G ของระบบ TrueMove นะคะ ก็ช่วยการค้นหาข้อมูลเนี่ยเป็นไปได้อย่างรวดเร็วสะดวกมากยิ่งขึ้นในทุกๆด้านเลยค่ะ
ค่ะสำหรับกวางนะคะ ระบบ TrueMove 3G ทำให้กวางไม่พลาดการติดต่อสื่อสารกับคนในครอบครัวได้ในทุกที่ทุกเวลาด้วยล่ะค่ะ